ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทย์ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า ยาที่เรามีอยู่ในบ้านนั้นมีอายุการใช้งานแค่ไหน
โอ
อด้ทนอดทนนะอย่า
ยปวดท้องเหลือเกินครับโอ้
โอ้ยอย่าเพิ่งตายนะต่อยอย่าเพิ่งตายนะยามา
ย
ยาสามัญประจำบ้านมาแล้วจ้ะ
ละยามาละ มาละ
ยกมาทั้งตู้เลย
โอ้ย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 ไปขุดมาจากไหนเนี่ยโอ้โหฝุ่นครึมเลย
ของลุงนี่ถ้าปวดท้องกินปุ๊บหายแน่นอน
เออนะของลุงท่านจะดี เหรอเก่าพอๆกับลุงนั่นแหละ
เอาของลุงดีกว่า
เอออันนี้ถ้าจะดี เก่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ยของไหนก็ได้แล้วครับไส้จะขาดแล้วโอ้
เฮ้ยไม่ได้นะจอยดูแล้วยาพวกนี้ไม่ปลอดภัยว่ะเพราะฉะนั้นไม่ควรกินรู้ไหมว่าไอ้ยาแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีอายุของมัน
เหรอครับ
เออ
การเก็บรักษายาแต่ละประเภทไม่เหมือนกันครับ ยาเม็ด ยาแคปซูล ยาน้ำ ควรเก็บไว้ในที่แห้งไม่ร้อนชื้น หรืออุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส ยาปฏิชีวนะ ชนิดผงสำหรับเด็ก เมื่อผสมกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ควรเก็บยาในตู้เย็น เขย่าขวดก่อนใช้ และรับประทานจนหมดตามแพทย์สั่งภายในเวลาที่กำหนด ยาใช้ภายนอกต้องปิดฝาให้สนิท เก็บในอุณหภูมิที่ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส ยาหยอดตา ควรเก็บยาในตู้เย็นช่องธรรมดา และหลังเปิดขวดแล้วเกินหนึ่งเดือน ไม่ควรใช้ยาต่อไป ผลิตภัณฑ์ยาทุกชนิด ควรเก็บให้พ้นแสงแดด หากเปียกชื้น ยาเปลี่ยนสี ไม่ควรนำมาใช้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เฮ้นี่ไงนี่ไงฉันถึงถึงได้บอกว่าไอ้ยาพวกนี้ดูแล้วไม่ปลอดภัยไง
แต่หนูว่าคนที่ไม่ปลอดภัยที่สุดก็คือพี่จอยนะคะเนี่ย
ต้องรีบพาไปวัด
สาระเก้านะครับ
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
สนับสนุนโดย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข